หักด้วยเงินที่เขา ดอกเบี้ยที่เขาโอนคืนมานั่นคือความเสียหายที่แท้จริงของเรา นะครับไม่ใช่ว่าเราไปคิดเฉพาะกับที่เราโอนไปตรงนั้นนะ ว่า เราเขียนเบอร์โทรไว้
เฮ้ยผมแต่งตัวไม่เรียบร้อยอย่าติดคุกนะ เฮ้ย ไอคนที่มันโดนของไออีฟเสร็จมันยังมาโดนเจ้านี้อีกแสดงว่า
จะเปิดให้ดูเดี๋ยวเป็นยังไงแผ่นหลังๆเปิด ไปเรื่อย
ของเสร็จนะ
พี่ไม่ให้อยู่แล้วพี่ได้ไป แบบไปพูด
พวกนะที่ว่า
พวก
มีคนร้ายเยอะๆเนี่ย
เขาก็ใส่แค่ว่ามูลค่าความเสียหายโอนไปมูลค่าความเสียหาย ลงยอดที่เขาโอนไปจริงก่อน
นี่ ครั้งหนึ่งหาเดือน
เออ
โอนห้าครั้ง
มูลค่า
ก็มีการเชิญชวนนะคะ โพสต์ลงหน้า Facebook ว่า สมมุติว่าฝาก 50,000 ได้ 5,000 ในระยะเวลา 3 วัน ค่ะพร้อมกับทองอีกครึ่งสลึง เป็นการเชิญชวนที่มันน่าลงทุนค่ะก็เลย มาลงทุน เพราะว่าผลกำไรมันควรที่จะ มันเล้าใจอะค่ะ <laughs> ก็เลยลงค่ะ คือวันสุดท้าย ที่โอนคือวันที่ 29 สิงหาค่ะ โอนไป50,000แต่ก็จะมีของยอดวันที่28อีก50,000ของยอดวันที่27อีก50,000 3ยอดคือมันยังไม่ครบกำหนดระยะเวลา3วันที่เขาจะโอนกลับมาให้เราคืน55,000มันก็เลยกลายเป็นเงินอยู่กับเขา150,000โดยที่ไม่ได้ทั้งต้นไม่ได้ทั้งดอก ค่ะ อยู่ๆเขาก็ ปิดบ้านไปเลย ให้เหตุผลว่าในทุน ถอนทุนล้านกว่าไม่มีเงินมาจ่าย ว่าอย่างนี้ ติดต่อไปก็บอกว่าจะทยอยจ่าย จนกระทั่งวันนี้แม้แต่บาทเดียวก็ไม่ได้ค่ะ
มีคนโดนเยอะไหม
คนโดนเยอะไหม จะมีในกลุ่มแชท Facebook อะค่ะรวมกลุ่มกันมาว่าผู้เสียหายเท่าไหร่เท่าไหร่ น่าจะ เกือบ100ได้ค่ะยอดก็ประมาณ8 ล้าน9 ล้านประมาณนี้ค่ะ